ลูกสาวตกอับ ยืนขอข้าวฟรี กลายเป็นข่าวฮือฮาในช่วงหลายปีก่อนสำหรับเอต้าอู ลูกสาวนอกสมรสของเฉินหลง ที่เกิดกับอดีตนางงามเอเลนอู ซึ่งชีวิตพลิกผันต้องกลายเป็นคนไร้บ้านจนต้องออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ต แต่กลับถูกเอเลนโต้ตอบผ่านสื่อด้วยการชี้ว่าถ้าไม่มีเงินก็ควรออกไปหางานทำซะ ไม่ใช่คิดแค่จะพึ่งพิงชื่อเสียงของใคร ขณะที่ล่าสุด สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า เว็บไซต์ Yahoo News รายงานว่าชื่อของเอต้าได้ถูกชาวเน็ตในจีนพูดถึงอีกครั้งหลังเมื่อไม่กี่วันก่อนในโซเชียลมีเดียอย่างเว่ยป๋อมีการแชร์ต่อภาพของเอต้าในวัย ยี่สิบ ปี ที่กำลังยืนเข้าคิวรออาหารแจกฟรีอยู่ข้างถนนในประเทศแคนาดา โดยสวมใส่เสื้อผ้าซอมซ่อสีหน้าดูอิดโรย ไม่สดใส เอต้าอู ภาพที่ปรากฏทำเอาชาวเน็ตอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับเจซีชาน ลูกชายของเฉินหลงที่เกิดจากภรรยาอย่างหลินฟ่งเจียว ซึ่งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ทายาทซุปตาร์วัย สามสิบเก้า ปีเพิ่งจะโพสต์ ไอ จี Story ขณะนั่งรถหรูโรลส์รอยซ์ของเพื่อนเจซีชาน ความแตกต่างในสถานการณ์ของลูกทั้งสองคนที่คล้ายจะอยู่คนละโลกทำให้ประโยค พ่อเดียวกันชะตาต่างกันกลายมาเป็นคำที่ถูกพูดถึงอย่างมากในเว่ยป๋อ พร้อมกันนั้นยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่แห่เข้าไปคอมเมนต์ในเว่ยป๋อของเฉินหลง เพื่อตั้งคำถามว่าเขาได้เห็นภาพของลูกสาวแล้วหรือไม่ ที่ถามว่าในขณะที่ลูกสาวต้องไปรอรับอาหารฉุกเฉินที่ข้างถนน เขาไม่แคร์เลยงั้นหรือขอบคุณข้อมูลจาก Yahoo News ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ